นี่ก็น้ำลงนะคะ โครงสร้างตะกอนที่เราเจอตรงนี้คือ คือ คืออะไร คือริ้วคลื่นค่ะ หรือว่า ripple นั่นเอง ไหนมาดูสิ อืม ถ้าเราสังเกตนะ ปกติ ตอนที่เราเรียนเนี่ย ริ้วคลื่นมันจะสมมาตรใช่ไหม เพราะมีคลื่นซัดเข้าซัดออก แต่ที่ทุกคนเห็นนะคะ จะเห็นว่าทางเนี้ยมันชันน้อยกว่า ทางเนี้ยชันมากกว่า ด้านที่มันชันน้อยแล้วมันยาวเนี่ย แสดงว่ามีแรงกระทำของคลื่นมากกว่า คล้ายๆการที่น้ำมันไหลทางเดียวเนาะ แสดงว่าน้ำที่มันซัดเข้าหาฝั่งเนี่ยมันแรงกว่า ทางเนี้ยก็จะเป็นสันคลื่นที่ชันน้อยกว่านั่นเอง ตรงนี้เห็นไหม ตะกอนก็เป็นยังไงเป็นยังไง มันก็ดำๆนะ ทรายไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ทรายไม่ค่อยขาว ไปค่ะ มีเปลือกหอย โอ้แตะน้ำ แตะน้ำหน่อย แตะน้ำหน่อย อ้า มาแล้ว มาแล้ว ทะเลปุกมาแล้ว อาบน้ำแล้วแต่ว่า เล่นเล่น <laughs>